สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกวันที่ 15 เดือน 12 พ.ศ. 2567 นะครับกับแนวทางนิเคอิเช้า VIP กับนิเคอิบ่าย VIP นะครับ กับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เลยอยู่แค่ 2 ตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกเนาะสำหรับนิเคเช้า VIP ผลออกก็ 886 33ชุดบินวันนี้ของผมหลุดนะครับ เข้าเลข8ตัวเดียว ก็เน้นให้ตัวเดียวนะครับคือ 58 เนาะ เลขเด่นผมหลุดมันเป็น 6 แต่ 8 เข้าแล้วแต่ว่า เลขเด่นหลุด ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะ เพราะว่า แนวทางเนาะมันก็มีเข้าไม่หลุดนะครับ ส่วนใหญ่ช่วงนี้นะครับเลขเด่นหลุดบ่อยนะครับเลขเด่นมัน หลุดเพราะว่า ส่วนใหญ่ตัวประกบมันจะเข้า นะครับ แต่วันนี้มันกลับหัวเลข9ตามหลักแล้วผมจะจับเลข9ให้ตัวเลข6ให้ตัวหนึ่งนะครับ ชุดวินไหนที่ติดเลข9ผมจะเพิ่มให้เป็นเลข6อีกตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าได้เลข9ติดเลข6นะครับ ก็ถือว่าแนวทางนะครับนิเคนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับสำหรับวิ่งลูดนะครับ ชุดวินก็หลุด เรามาดูนิเคบ่ายนะครับบ่าย VIP ก็ชุดวินใครนำไปวินก็เข้านะครับ6556นะครับ เดี๋ยวผมจับที่เลข9กลับหัวทันทีนะครับ ซึ่งเป็นตัวประกบด้วย561นะครับ561เป็นตัวประกบ เห็นไหมตัวประกบมาด้วยกัน56ส่วนชุดพิเศษก็เหมือนกันชุดพิเศษติด9ผมก็ลืมจับ6ให้นะครับ เนาะก็ถือว่าแนวทางนะครับก็เข้าเฉพาะชุดวินนะครับนิเคอีนะครับ ส่วนเด่นวิ่งโลดหลุดนะครับ ครับก็แนวทางในหลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับนิเคบ่าย VIP ก็ถือว่าชุดวินยังเข้าอยู่นะครับ สำหรับท่านที่วินเนาะส่วนท่านวิ่งโลดก็ถือว่าหลุดนะครับ ก็มาตามกันต่อเนาะวันที่16นะครับ วันที่16 เดือน 12นะครับพ.ศ. 2567 วันนี้ก็น่าจะเป็น รัฐบาลไทยออกเนาะวันนี้ชนรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนใหญ่รัฐบาลเข้านะครับ ผลออกรัฐบาลไทยช่วงนี้นะครับจะเงียบนะครับเพราะว่า กันคลิปนิเคทีวีลาวทีวีลาวเฮดดีอะไรเงียบหมดนะครับพานอยนะครับ รอไปลุ้น รัฐบาลไทยนะครับแต่ก็วันนี้รัฐบาลไทยยังไม่พอไปชนลาวพัฒนาอีกนะครับ ตามกันต่อครับสำหรับนิเคเช้า VIP นะครับ แล้วก็ บ่าย VIP นะครับก็2แนวทางเนาะ ครับก็มาดูต่อเนาะมันจะเข้าหรือเปล่าวันนี้นะครับจะเดินต่อหรือเปล่าสำหรับแนวทางนะครับ ก็แนวทางบางทีถ้ามัน หลุดบ่อยๆนะครับผมก็ไม่อยากจะปล่อยนะครับก็ รอปรับสูตรแล้วถึงจะค่อยๆปล่อยลงใหม่นะครับก็มาตามกันต่อนะว่ามันจะเดินหรือเปล่านะครับ มาดูนิเคเช้า นิเคเช้าวันนี้ชุดวิน 47890 47890ครับก็มาดูเลขเด่น4กับ7นะครับ วันนี้ผมเน้นในที่เลข4นะครับก็จับแค่4ตัวเดียว47 48 49แล้วก็40นะครับ ก็ระวัง <coughs> ตัวประกบมาด้วยกันนะครับท่านจะวินเอาก็ได้เนาะวันนี้จุดวินก็มีแค่5ตัวนะครับ เน้นไปที่เลข4นะครับ ถามว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนผมวงเล็บให้เลย ชุดนี้นะครับสวยที่สุด สำหรับ <laughs> ท่านอาจจะไม่ชอบเหมือนผมก็ได้เนาะอาจจะตัวอื่นก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ชอบตัวที่ผมจับก็เอาเลขเด่นนะครับลองเอาไปจับกับตัวที่ท่านชอบก็ได้นะครับ ท่านอาจจะมีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้เนาะก็ลองเอาเลขเด่นไปจับดูนะครับ ส่วน3ตัวผมจับให้ที่349แล้วก็379นะครับ2ชุดนะครับ กลับไปกันต่อที่นิเคบ่าย VIP ชุดวินวันนี้ได้13264นะครับ ครับมาดูเลขเด่นต่อเนาะ เลขเด่นให้ที่เลข1กับเลข3นะครับ1กับ3ก็เน้นให้ที่ เลข3นะครับก็จับไล่เลยนะครับ 31 32 36ก็34ครับส่วน3ตัวก็126แล้วก็326กับส่วน ตัวที่ผมเน้นให้ที่เลข3นะครับ ถ้าวันนี้ชอบชุดไหนผมชอบ32นะครับ3ตัวก็ชุดนี้เนาะ49 3ตัวก็ชุดนี้นะครับ กับท่านอาจจะเอาไปวินเอาก็ได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับก็หลากหลายแนวทางเนาะนะครับสามารถไปจับวินระวังตัวประกบมาด้วยกันนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 16 เดือน 12 พ.ศ. 2567 นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ